ก่อนที่จะไปชวนท่านก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ อาจจะถ่ายไม่คล่องนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาถ่าย หนึ่งสองสาม ง้อโอเคครับเพื่อนก็กลับสวัสดีกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XezTV ครับไม่ได้เจอกันนะครับกับการถ่าย vlog นะทุกคน ในวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบ้านต้นไม้กันนะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาที่บ้านต้นไม้กันแล้วนะ จะให้ดูจะให้ดูทุกคนคือใครที่รู้ว่าผมสร้างบ้านต้นไม้ก็จะรู้หน้าตาว่าเป็นอย่างไรนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ด้านบนนะ ใครอยากดูใครอยากดูกดไลค์กดไลค์ก่อนนะฮะทุกคนนะ โอเคผมจะนับหนึ่งถึงสามนะฮะทุกคน แต่ตอนนี้ท่านก็ไม่ได้มาด้วยมากับผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญเข้ามานะครับโดยการ ทักไลน์ทักแชทเข้าไปนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปชวนท่านก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ อาจจะถ่ายไม่คล่องนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาถ่าย vlog นะฮะ หนึ่งสองสามเริ่ม ง้อ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คือ ไม่ได้มานานมาก ดูฮะ โอ้โห โคตรเก่าๆอะไอ้เชี่ย ดูประมาณกี่เดือนน่าจะสามสี่เดือนแล้วมั้งเนี่ย ดูฮะ คือทำมาแต่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ ใครอยากดูอีกก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงคนคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนนะเออ เนี่ย คือใบไม้มาร่วงร่วงเต็มแล้วเราต้องทำความสะอาดนะทุกคน อันนี้ก็คือไฟที่ท่านก็เขาเอามาติดไว้นะ แต่ผมก็ไม่ได้มาติดกับเขานะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ไม่ได้มานานครับ ถ้าว่าทำไมไม่ได้มา ขี้เกียจครับ <laughs> นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรฮะ เนี่ยทุกคน จะให้ดูรอบๆ นี่เลยทุกคนก็จะประมาณนี้นะไม่ได้มานานนะ โอ้ยนี่ไม้แข็งแรงอยู่นะ ดูไม้เล็กนิดเดียวครับ ผมเขย่าก็ไม่เป็นไร นะ ใครอยากให้ผมทำบ้านต้นไม้อีกกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้ดูไม้ครับ แมงมากินละฝนมันก็ตกด้วยแต่ว่า นี่นี่นี่ เฮ้ยหรือว่าคลิปนี้เรามาทำความสะอาดบ้านกันเลยดีกว่า นะทุกคนนะ นี่ก็คือ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันไป โอเคเพื่อนๆแล้วเรามาเปิด ไอ้ตัวนี้กัน ว่ามันคืออะไรนะ มาฮะ เดี๋ยวตั้งต้อง ตั้งกล้องก่อนนะ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาฮะทุกคน คิดจะมาก็มาเลยนะ ไม่ตัดด้วย คลิปนี้ไม่ตัดด้วย โอเคเรียวๆเลยนะคลิปนี้นะ มาฮะ เดี๋ยวเรามาดู หนึ่งเลยขวดน้ำครับ เห็นหน้าผมไม่เป็นไร ขวดน้ำครับ นอนรีวิวแม่งเลย <laughs> มาฮะ สิ่งต่อไป น้ำเต็มน้ำเน่า ขวดน้ำครับ จะให้ดูครับ เห็นไหมครับ นี่เลยครับ โอ้โห อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เตรียมเล่นได้จะให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ โคตรเหม็นทุกคน โอ้โห ดูแก้วน้ำครับ ไม่ได้เก็บไป อะไรวะ อือหือ อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันน่าจะอะไร ไม่รู้ ทิ้งครับ ไอ้เชี่ย แก้วน้ำครับ แล้วก็ พวกถุงอะไรนะ เดี๋ยวจะเก็บกลับบ้านไปครับ อุ้ย มีฮอดปลากระป๋องทุกคน ปลากระป๋องครับ เดี๋ยวขอเทน้ำทิ้งก่อน ไอ้เชี่ย เทยังไงวะเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดปลากระป๋องดูกันนะครับ ว่ามันจะยังอยู่ไหม ตอนนี้ฝนก็จะตกเราต้องรีบกลับบ้านนะ เราจะ เอ้า โอ้โห โคตรเหม็นทุกคน กูจะกล้าเปิดไหมเนี่ย เดี๋ยวดูวันหมดอายุก่อน หมดอายุเมื่อ สองพันยี่สิบสาม มาตอนนี้ สองพันยี่สิบ ยังไม่หมดครับ โอเค กินได้อยู่นะ แต่ไม่กล้าเปิดครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดเอาพวกใบไม้อะไรออกกันครับ ไป อันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
ตาม โอเคเพื่อนๆนะตอนนี้ผมก็ได้แบบทำความสะอาดไปเยอะแล้วนะฮะทุกคนเราจะให้ดูครับ เกลี้ยงไหมทุกคน โอเคอันนี้คือทำคนเดียวเลยนะทุกคนนะไม่มีใครช่วยเลยนะ โอเคในวันนี้ผมก็เตรียมเสบียงมา ด้วยครับเพื่อว่าจะเอามาแบบมานอนเล่นสัก สิบนาทียี่สิบนาทีกันนะเรามาดูกันหาว่าผมเอาเสบียงอะไรมาบ้างนะทุกคน โอเค ถ่ายลำบากจริงๆนะ เนี่ยทุกคน นี่ก็คือเสบียงของผมนะเห็นไหม มีแบบ อะไรวะ มีขนมครับ ขนมให้ดูครับแต่ เขาเขาไม่ได้ให้โฆษณานะแล้วก็ยากันยุงนะฮะเพื่อมานอนเลยนะ ตอนนี้ก็จะใกล้จะค่ำเลยก็เลยเอายากันยุงมาด้วยแล้วก็ เขาไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวปิดตาเลย ก็ไฟแช็กแล้วก็โทรศัพท์ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับเดี๋ยวผมกลัวยุงกัดนะเดี๋ยวขอจุดยากันยุงนิดนึงนะฮะ ไปครับ มาจุดยากันยุงกัน ใครจุดไม่เป็นนะผมจะมาสอนนะ จับยากันยุงมาครับ ไฟแช็กครับจุดครับ จุดให้มันแบบเป็นสีแดงๆครับ จุดไปเลยครับ เผาไปเลยครับนั่นแหละครับ จุดให้มันแบบไม่ไหม้ครับ ประมาณนี้ทุกคนให้มันเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ไป ไปวางครับ ให้มันมีครัวแบบนี้ก่อนนะ อันนี้ก็สาระครับ ดูน้ำไม่จำได้ไหมฮะทุกคน โคตรเหม็นนะ ไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะทุกคน คือน่าจะฝนน่าจะตกนะทุกคนไม่รู้ว่าจะนอนได้ไหมตอนนี้หลังคาก็ยังไม่ได้ทำเห็นไหมฮะ มีแต่โครงอะ โครงว่าเปล่าอะโอเค ยังไม่พอยังไม่มีเงินซื้อหลังคาเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะโอเคคนดูครับเดี๋ยวเรามากินขนมกันนะ เดี๋ยวออกมาครับ อืม คลิปนี้ลืมเอาน้ำมา มีช็อกโกแลตด้วยทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับคำพูดคำจาอะไรไม่เหมาะสมก็ทิ้งไปนะครับเก็บไว้กันดีๆมา เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Perfect.